อร่อยมากอ่ะ ช้อนใหญ่มากเลยอ่ะเข้าปากได้ไม่หมด สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะวันนี้เปิ้ลพามากินราเมงนะคะที่ร้านอิปุโดะนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ญี่ปุ่นนะเปิ้ลอ่านออกอยู่ตัวเดียวนะคือตัวอิแปลว่าหนึ่งนะไม่รู้แปลว่าอะไรน่าจะอิปุโร่ป่ะเดานะไม่แน่ใจต้องถามคนในร้านนะคะ หน้าร้านจะเป็นอย่างนี้นะตอนนี้เราอยู่ใน Sydney Tower นะคะ แล้วก็ให้มีคิวนะให้เราต่อนะมีเคาน์เตอร์บาร์นั่งด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆร้านนะ อิปุโดะใช่ชื่อร้านอิปุโดะซิดนีย์ อ่านออกตัวเดียวตัวอีคือหนึ่งนะ นี่ มีเคาน์เตอร์ take away ด้วยนะเดี๋ยวเราก็ไปต่อกัน เข้าไปเลยค่ะ โอ้ร้านสวยเนาะ
โอราเมงราเมง
เหมือนญี่ปุ่น อ่ะต
นึกว่าเป็นคนญี่ปุ่น
กลงก็คือสั่ง
เวลาน้องใส่หน้ากากอ่ะแวบนิดนึงค่ะ
<laughs> ก็สั่งกันเป็นชิโรมารุคลาสสิกแล้วก็โทริ
นี่พอเด็กเสิร์ฟเป็นคนไทยนะคะ
โชบุ นะคะ โอเคค่ะแค่นี้ค่ะ
ถ้ามีน้ำที่เก็บได้นะ
ค่ะ
มีอาหารขาวเขียวชาเขียว
I kind of like spend a lot of time with her because like I feel like we're a bit in something in common compared to like hanging out with people like so different. Yeah.
ก็จะเป็นซุปแบบ สไตล์แบบน้ำใสนะคะ ชามก็ประมาณมือ ตอนชามประมาณ
ชามใหญ่มากค่ะเดี๋ยวก็กินเลยนะคะ โอเค วันนี้อากาศเย็นนะได้พามากินราเมงนะคะ ก็ชามนี้อยู่ที่
ไฟสวยจังเลยว่ะ
18 เหรียญนะคะ
I
บะหมี่อร่อยมากเลยเส้นเหนียวมากเลย มีช้อนนะ กินซุปจิ้มซุปนิดนึง
My fault that they're like that. I need to ground them a little bit.
ก็กินหมดแล้วอย่างที่เห็นนะคะ จะบอกว่าอิ่มมาก อิ่มจริงๆเลย <laughs> เดี๋ยวไปเลยค่ะเราต้องไปละ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ